สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับหลายคนทักมาถามในเพจว่าอยุธยามีร้านหมูกระทะที่ไหนอร่อยนะครับผมก็มักจะตอบไปว่าร้านนี้เลยครับเจ้าพรหมหมูกระทะเนี่ยผมชอบที่สุดครับไม่ใช่ว่าร้านอื่นไม่อร่อยนะแต่ร้านนี้ตรงสเปคเราทางรสชาติคุณภาพวัตถุดิบบรรยากาศและการบริการนะครับมาทีไรไม่เคยผิดหวังร้านอยู่ถนนนเรศวรซอยนเรศวรสองหรือว่าคนอยุธยาจะเรียกว่าซอยฝรั่งนะครับเพราะว่าในนี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากันเยอะแล้วก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยตรงนี้จะเป็นเหมือนถนนข้าวสารเลยครับคึกคักมากตัวร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับให้สังเกตตึกสีเหลืองๆสามารถจอดรถริมทางได้หรือว่าจะจอดตรงข้ามร้านที่มีที่ฝากรถนะครับค่าบริการห้าสิบบาทตัวร้านจะเป็นบ้านไม้นะครับรีโนเวทไว้สำหรับทำเป็นร้านข้างล่างก็จะเป็นบาร์นะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นห้องแอร์มีที่ดูดควันด้วยครับหรือถ้าชอบบรรยากาศแบบคลาสสิกก็จะมีโซน outdoor มีทั้งข้างล่างและข้างบนเลยครับเมนูก็จะมีหมูกระทะนะครับขายเป็นชุดไม่ใช่บุฟเฟ่นะครับตอนนี้ถ้าให้เลือกเนี่ยก็ขอเป็นแบบชุดแบบนี้ดีกว่าครับกินบุฟเฟ่ไม่ไหวแล้วครับอายุเริ่มเยอะที่ร้านก็จะมีชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็ชุดจัมโบ้เลยนะครับแล้วก็จะมีชุดเนื้อนะครับมีทั้งเนื้อไทยโคขุนเนื้อวากิวออสเตรเลียเมนูอื่นก็จะมีของทอดของกินเล่นต่างๆครับมีอาหารอีสานพวกลาบน้ำตกมียำแซ่บมีอาหารตามสั่งด้วยนะครับของหวานเครื่องดื่มก็มีโอ้โหเมนูเขาเยอะจริงๆครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของร้านนี้คือวัตถุดิบดีมากครับทั้งหมูและเนื้อเลือกใช้ของคุณภาพที่สไลด์กันสดๆหลังร้านนะครับจะพูดว่าพรีเมียมก็ได้ครับแต่จะเป็นราคาที่เข้าถึงง่ายหมูหมักนะครับต้องเลือกหมูอย่างดีนำมาหมักจนนุ่มด้วยสูตรของทางร้านครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มัดใจลูกค้าเลยก็คือน้ำจิ้มครับที่ร้านจะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เจ้าของร้านคิดค้นขึ้นเองรสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับน้ำจิ้มมีสามแบบคือน้ำจิ้มแจ่วอันนี้แบบทั่วไปนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ก็จะมีพวกสมุนไพรลงไปมากกว่าหนึ่งอย่างอันนี้ก็จะแอบหอมตะไคร้นิดนึงแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวคลาสสิกครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้หมูกระทะที่เป็น signature ของเขาอันนี้อร่อยแบบมาตรฐานครับแต่ว่าตัวนี้ที่แตกต่างนะครับแล้วก็ที่ร้านทำให้ดูด้วยนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มเจ้าพรหม Hot and Spicy ครับก็จะประกอบด้วยพริกหอมแดงกระเทียมเอาไปคั่วจนหอมเหมือนทำน้ำจิ้มแจ่วเลยนะครับใช้พริกหลายชนิดทั้งพริกสดพริกแห้งคั่วแล้วก็มีรากผักชีด้วยนะครับเอามาปั่นรวมกันแล้วก็เอามาเคี่ยวกับน้ำปรุงสูตรพิเศษนะครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาลงไปนะครับซึ่งน้ำปลาที่ใช้คือยี่ห้อนี้ครับ Mega Chef ครับอันนี้เราไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่อยากให้รู้ว่าเขาใช้ยี่ห้อนี้นะครับเป็นน้ำปลาแพงแล้วก็มีรสเค็มที่กลมกล่อม
มันก็จะได้น้ำจิ้มที่มีความหอมเครื่องเผาครับรสชาติมีสามรสนะครับตัวนี้มีที่นี่ที่เดียวแล้วก็มีน้ำจิ้มอีกสูตรหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเจ้าพรหมฟรุตตี้ครับก็จะได้ความเปรี้ยวหวานจากสับปะรดแล้วก็จะมีกลิ่นหอมจากพริกและสมุนไพรต่างๆสูตรนี้เชฟก็คิดค้นขึ้นเองด้วยครับจิ้มกับอะไรก็อร่อยครับเอาไปทำน้ำราดปลาสามรสก็ได้เลยนะตัวนี้น้ำจิ้มทุกตัวสามารถตอกไข่ได้ครับเพิ่มยี่สิบบาทเป็นไข่แดงเกรดทานดิบได้นะครับมันก็จะเพิ่มความนัวให้น้ำจิ้มบนโต๊ะของเรานี้ก็จะมีทั้งหมูกระทะและแจ่วฮ้อนครับรวมถึงเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยครับเรามาเริ่มกันที่หมูกระทะกันก่อนชุดที่เป็นหมูกระทะชุดรวมไซส์ S นะครับสองร้อยสามสิบเก้าบาทก็จะมีสันนอกสันคอสามชั้นเบคอนและตับครับแล้วก็จะมีชุดผักและน้ำจิ้มครับชุดนี้สำหรับสองคนได้เลยย่างบนเตาแบบคลาสสิกนะครับหมูดีมากน้ำจิ้มอร่อยพวกสันคอสันนอกเนี่ยมันก็จะนุ่มด้วยตัวมันเองครับไม่ได้นุ่มจากเครื่องหมักหรือว่าผงหมักใดๆนอกจากนี้ก็จะสามารถสั่งเพิ่มแยกได้ทั้งหมูและเนื้อนะครับมีคอหมูครับอันนี้อร่อยมากเป็นคอหมูคลุกน้ำปลาหวานครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทคอหมูลายสวยมากครับหมักกับน้ำปลาหวานแล้วก็รากผักชีนะครับแล้วก็ย่างแล้วนุ่มแน่นอนแล้วก็จานนี้เป็นคอหมูคลุกเกลือฮิมาลายันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเช่นกันครับทีเด็ดเลยอันนี้ก็ติดใจตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับถ้าเป็นสายเนื้อที่นี่ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่ามีเนื้อหลากหลายส่วนให้เลือกครับจานนี้คือเนื้อใบพายไทยวากิวสองร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื้อนุ่มมากกินกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเข้ากันสุดๆ แล้วก็ตัวนี้คือเนื้อหางตะเข้ไทยวากิวครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อันนี้นุ่มแล้วก็ติดมันหอมๆตรงขอบเหมือนพิคันย่านะครับแล้วก็จะมีเสือร้องไห้ไทยวากิวเก้าสิบเก้า บาทครับเสือร้องไห้เขาก็จะไม่เหนียวเลยเป็นส่วนที่ขายดีนะครับแล้วก็จะมีหนอกลายไทยวากิวเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้อร่อยชอบเป็นการส่วนตัวนะแล้วก็มีริบอายไทยโคขุนสไลด์เจ็ดสิบเก้า บาทครับลิ้นวัวโคขุนสไลด์เจ็ดสิบเก้า บาทของทะเลก็มีนะครับมาทั้งกุ้งและหมึกที่สดมากกุ้งถาดละเก้าสิบเก้าปลาหมึกเจ็ดสิบเก้านะครับย้ายมาที่แจ่วฮ้อนครับก็มีทั้งชุดหมูและชุดเนื้อนะครับอันนี้เป็นชุดหมูชุดเล็กนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ส่วนชุดเนื้อเนี่ยก็สามร้อยเก้าสิบเก้าครับมีริบอายสไลด์มาให้หนึ่งถาดน้ำซุปที่นี่จะหอมสมุนไพรมากแล้วก็มีรสชาติอร่อยในตัวน้ำซุปเลยครับทั้งเผ็ดเปรี้ยวมีหวานปลายๆครับเวลากินแจ่วฮ้อนเนี่ยถ้าเป็นเนื้อดีๆแบบนี้แนะนำให้ลวกทีละชิ้นนะครับแต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยเราชอบใส่ไปแบบนี้เลยนะครับน้ำซุปมันจะเข้มข้นอร่อยมากใครชอบแจ่วฮ้อนก็น่าจะถูกใจที่นี่นะครับนอกจากนี้ก็จะมีเมนูเสริมอื่นๆนะครับก็มีผัดไทยกุ้งสดนะครับเมนูใหม่ที่อร่อยรสชาติดีเลยแหละครับ
ใครที่ชอบกินผัดไทยเนี่ยคืออยากจะบอกว่าผัดไทยร้านนี้อร่อยมากครับถ้าเปิดร้านขายผัดไทยอย่างเดียวผมว่ามีคนต่อแถวยาวแน่ๆเลย
แล้วก็มีข้าวผัดกระเทียมที่คนสั่งกันเยอะผัดแบบหอมเนยหอมกระเทียมมากแล้วก็ผัดมาจานต่อจานนะครับมียกก็จะลวกทีละออเดอร์เหมือนกันไม่มีการลวกทิ้งไว้น้ำตกคอหมูย่างนะครับมีไก่ทอดเบียร์มีกุ้งทอดซอสเจ้าพรมนะอันนี้ก็เป็น signature ของเขาเหมือนกันครับซอสก็จะออกแนวครีมครีมมันๆนะครับออกฝรั่งหน่อยมีปูอัดทอดโรยชีสนะครับโอ้โหเมนูกับแกล้มทั้งนั้นเลยนะเป็นร้านหมูกระทะที่มีมากกว่าหมูกระทะนะครับยิ่งช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยบรรยากาศดีมากเหมาะกับการมาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือมากับครอบครัวคนรู้ใจมาได้หมดเลยนะครับร้านเจ้าพรหมหมูกระทะเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนนะครับครัวปิดห้าทุ่มสี่สิบพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ